สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็แพ็คอ้อยส่งต่อนะครับ แต่วันนี้ มีมีเสริมมานิดนึงคือ มีน้องท่านหนึ่งนะครับ อยากได้อ้อยควันนะครับของผมตัวนี้กำลังปลูกใหม่แล้วก็ยังไม่โตนะครับ ส่วน อันนี้ก็เป็น แดงยักษ์ที่ เป็นท่อนที่ตัดทิ้งอะแต่ไปวางไว้ในป่ายางพาราแล้ว น้ำมันท่วมอันนี้มันก็เลยรัดหน่อออกมานะครับ เนี่ย นี่อ้อยควันนะครับอ้อยแดงยักษ์ก็น้องก็เลยเอออยากได้ ก็เลย ตัดตัดมานะฮะ อันนี้ไม่ได้ตั้งใจปลูกนะก็คือตัดทิ้งเอากองไว้แล้ว มันมีความชื้นมันก็เลยงอกขึ้นมา มันงอกง่าย ก็เลยตัดมาเป็นต้นกล้าแบบนี้ให้ ส่วนนี้ก็ ปลายอ้อยไอ้ปลายยอดของสายน้ำผึ้งเหนือใต้นะครับ เอาไปเสียบเสียบเสียบเฉียงเฉียงก็ งอกดีครับเนี่ย งอกดีเกิดดี โอเค เป็นอ้อยควัน อันนี้ อันนี้คั้นน้ำได้ เป็นอ้อยคั้นน้ำนะ แล้วก็ควันได้ด้วยนะสำหรับสายน้ำผึ้งเดือนใต้ลำไม่ใหญ่มากแต่ลำดกนะแต่ลำดกมาก ส่วนนี้ ลำไม่ดกแต่ลำใหญ่ <laughs> ไอ้นี่อ้อยแดงยักษ์ไอ้ควันโดยตรงคั้นน้ำไม่ได้นะคั้นน้ำได้แต่สีมันจะคล้ำนะครับมันจะสวยแค่เจ็ดนาที หลังจากนั้น จะ เป็นสีน้ำผึ้งเลยนะ เจ็ดนาทีแรกนี่คือสีเหลือง หลังจากนั้นไปก็คล้ำ คั้นได้แต่สีไม่โอเค ไม่ไม่นิยมนะไม่เหมาะในการคั้นน้ำขายนะแต่ว่าเคี้ยวกินอร่อยมากเพราะว่า ไม่หวานสูงนะหวานอมเปรี้ยวดี แบบนี้อ้อยแดงยักษ์ผมชอบกินรสชาติหวานอมเปรี้ยวนะครับ หวานปะแลมปะแลมไม่หวานไม่หวานเลี่ยนนะ โอเค หวานแบบเหมือนตินกินติดเปลือกส้มอะไรประมาณนั้นนะครับ นี่เดี๋ยวแพ็คต่อให้น้องฝนก็จะตกแล้วครับรีบแพ็คครับจะได้ไปปรีรถเกี่ยวข้าวจะมานาแล้วครับโอเคครับเดี๋ยวดีแพ็คไปส่งแล้วจะไปนาต่อไปดีครับ